สวัสดีค่ะ อยู่กับสวนเพ็ชรไพรินทร์ค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาติดตามการย้ายท่อกันต่อเลยนะคะ หลังจากที่เราตั้งเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาเอาหัวกะโหลก ขึ้นจากจุดเดิมกันนะคะ เพื่อที่จะไปตั้งที่ใหม่กัน เราต้องมาแกะตะข่ายที่คลุมหัวกะโหลกเก่าออกเพื่อจะเปลี่ยนเป็นตัวใหม่กันนะคะ ทำงานแข่งกับเวลากัน เพราะฝนจะตกอีกแล้ว
ดูนะครับ สามนิ้วเหมือนกัน
โอ้ใช่ ช่องนี้
อันนี้คือ อันนี้แบบเก่า
ที่เป็นวงสีเขียวๆแบบใหม่
อ่ะ แบบใหม่
กว้างมาก
พี่กับน้องนะ
อ่าบอกสามนิ้วเหมือนกันเออแปลกเนาะ ทำรูช่องให้น้ำเข้าเล็ก อย่างว่าเนาะมันเป็นที่ความกว้างของหัวใช่ไหม เพราะอันนี้หัวนี้จะผอมหัวนี้จะอ้วน สามนิ้วไซส์ต่างกัน
หัวนี่คือสามนิ้ว กระบีพาบานพับ กันสนิม
ตอนนี้นะคะเปลี่ยนหัวกะโหลกเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะใช้เทป พันก๊อกน้ำนะคะพันทับไว้เพื่อกันการรั่วซึมของน้ำนั่นเอง แล้วก็ใช้ตะข่ายห่อไว้เหมือนเดิมนะคะ เพื่อป้องกันหอยหรือ เศษสวะต่างๆเข้าไปในหัวกะโหลกกันการอุดตันนั่นเอง เพราะเราเคยเจอมาแล้วเป็นงานใหญ่มากๆเลย มา ลงน้ำ ก่อนที่จะเอาหัวดูดลงไปเราก็ต้องมาเคลียร์พื้นที่กันก่อนนะคะไม่ให้มีเศษใบไม้กิ่งไม้ต่างๆอยู่บริเวณรอบๆหัวดูดของเรานะคะ หลังจากเสร็จแล้วเราก็จะใช้เชือกนะคะผูกแล้วก็ยึดไว้กับต้นไม้นะคะ เพื่อไม่ให้มันไหลไปตามกระแสน้ำนั่นเองค่ะ ไหนๆก็ลงน้ำแล้ว ล้างกะโหลกที่สองไปเลย และหลังจากที่เราจัดการหัวกะโหลกที่อยู่ส่วนในน้ำเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเริ่มประกอบ ท่อเข้ากับตัวเครื่องกันนะคะ เอาสาย ที่หัวกะโหลกดูดนะคะมาจ้ำแล้วก็ ส่วนอีกสายก็เป็นสายที่เป็นน้ำออกเพื่อที่จะเอาไว้ใช้สอยภายในบ้านและรดน้ำต้นไม้นั่นเองค่ะ จากนั้นเราก็จะเปิดอีกเครื่องนะคะ เพื่อส่งน้ำไปเติมอีกเครื่องหนึ่ง เพราะทั้งสองเครื่องเราเดินท่อเชื่อมกันทั่วทั้งสวนเลยนะคะ เมื่อเราแน่ใจว่าน้ำเข้าท่อแล้ว เราก็มาทดลองเปิดเครื่องเพื่อเช็คดูว่าหัวกะโหลกดูดน้ำขึ้นหรือไม่ และการย้ายเครื่องปั๊มน้ำในครั้งนี้เป็นอันเสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะคะ หากชอบกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ